ลูกเก็บของเล่นได้แล้วนะคะคุณนัทขาแต่แหมบางทีก็รีบอะค่ะเดี๋ยวจะต้องรีบไปกินข้าวรีบให้ลูกอาบน้ำมันไม่ทันเวลาแล้วค่ะเราควรไปช่วยเขาเก็บของเล่นดีไหมคะคุณนัทก็ใจหนึ่งก็กลัวว่าเขาจะเป็นติดเป็นนิสัยเนาะอ่า สิ่งที่กลัวถูกแล้วค่ะออดออดเลยค่ะปัญหาอยู่ที่อะไรกลัวไม่ทันเวลาไปแก้ที่เวลาค่ะทำเวลาให้มันมากขึ้นนะคะเราไปทำให้มันก่อนเวลาค่ะอย่าไปแก้โดยการช่วยเขาเก็บของหรือแม้กระทั่งว่าถ้าสุดวิสัยจริงๆอยากจะช่วยเขาเก็บของ ต้องบอกก่อนเลยว่าครั้งนี้ช่วยเก็บเพราะอะไรนะคะเขาจะได้เข้าใจสถานการณ์ค่ะมิเช่นนั้นนะคะเขาก็จะปล่อยให้จวนเวลาทุกครั้งเลยและเขารู้ว่าเราจะเข้าไปช่วยแล้วเขาจะเก็บน้อยลงนะคะเขาจะติดนิสัยเป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันค่ะเพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งค่ะถ้าเป็นที่เวลาเรารีบต้องเก็บไปแก้ที่เวลาค่ะวางแผนก่อนเลยนะคะเพื่อลูกจะได้ทำตามตัวอย่างเราเนอะว่าอ๋อทุกครั้งที่เราจะเล่นเนี่ยเราวางแผนก่อนว่าเข็มยาวชี้เลขหนึ่งเล่นเสร็จชี้เลขหกเก็บของตอนเข็มยาวชี้เลขเจ็ดแล้วนะแบบนี้ค่ะเด็กก็จะเริ่มรู้จักวางแผนเป็นนะคะอย่างที่สองค่ะหากสุดวิสัยจริงๆนะคะจะต้องช่วยเก็บนะคะบอกก่อนว่าครั้งนี้แม่มาช่วยเก็บเพราะอะไรนะคะเพราะว่าเวลามันไม่พอแล้วนะคะและแม่รีบมากแม่มีธุระและจำเป็นนะคะ ขอความร่วมมือลูกในการช่วยเหลือเก็บให้เร็วขึ้นกว่าเดิมนะคะสอนลูกให้ลูกเก็บเร็วขึ้นกว่าเดิมก็ได้หรือว่าครั้งนี้แม่จะช่วยก่อนก็ได้นะคะเอาละค่ะติดตามนะคะเทคนิคดีๆในการฝึกฝนลูกด้วย EF กับครูนัทในคลิปหน้าค่ะ